สวัสดีครับผู้ชม นอนนาฟาร์มนะครับ ก็ พาผู้ชม มาดู การทำคอกควายนะครับ ก็เป็นควายเผือก เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับผู้ชม มีควายเผือก กับควายดำนะครับ เป็นควาย ตัวเล็กๆ อายุได้1 ปี ซื้อมาทดลองเลี้ยงดูก่อนนะครับผู้ชม อันนี้กำลังทำคอกให้เขาอยู่นะครับผู้ชม ก็เป็นคอกไม้ กว้าง 4 เมตรคูณ 4 เมตรครับผู้ชม ก็ได้ไหว้วาน พี่ๆน้องๆทำให้นะครับ ก็ ค่าใช้จ่ายก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กันเองนะครับ ไหว้วานเฉยๆนะครับ เป็นคอกทำโดยไม้นะครับผู้ชม เป็นเสาไม้ไม้แดง แล้วก็ พวกขื่อพวกขางก็จะเป็นไม้ยูคามุงสังกะสีครับ กะว่าจะทำให้โล่งๆหน่อยนะครับผู้ชม ความสูงของเสาก็ประมาณ 3 เมตร ครับ ส่วน เสา ด้านข้างก็2 เมตร 50นะครับผู้ชม ก็จะทำให้ดูโล่งๆหน่อยนะครับ ก็ ข้างๆก็จะเป็นบ่อน้ำครับผู้ชมเป็นสระน้ำนะครับ แล้วก็ เป็นที่นานะครับ เป็นที่นาทำนานะครับผู้ชม ตรงนี้ก็จะทำเป็นคอกควาย เป็นควายเผือกน้อยนะครับผู้ชม ก็ดูต่อไปครับผู้ชมว่า ผมทำ คอกควายเลี้ยงควายเผือก ก็จะออกมาดีออกมา ได้ผลที่น่าพอใจยังไงก็ช่วยติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ